การบริหารจัดการที่ดีเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการอย่างเข้มงวด เพื่อให้การดำเนินงานตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างเต็มที่ เราได้จัดทำคู่มือการปฏิบัติงานเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าใจและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมเน้นการสื่อสารภายในองค์กรและการทำงานเป็นทีม การปรับปรุงกระบวนการทำงานรวมถึงการให้บริการประชาชน เป็นสิ่งที่เรามุ่งมั่น เราได้พัฒนาระบบบริการให้รวดเร็วและสะดวกสบาย ซึ่งช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราได้รับคะแนนรวม เก้าสิบแปดจุดสี่สาม คะแนน อยู่ในระดับดีเยี่ยม และในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้รับคะแนนรวม เก้าสิบเก้าจุดสามสาม คะแนน อยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม เป็นปีที่สองติดต่อกัน เรายังติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงโครงการและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต นวัตกรรมเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้องค์กรพัฒนาและสร้างความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขนำแนวคิดนวัตกรรมมาปฏิบัติจริง หนึ่งในโครงการสำคัญคือระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งช่วยลดต้นทุนและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ระบบนี้เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำและตอบสนองความต้องการของชุมชนได้อย่างรวดเร็ว นวัตกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความสะดวกสบาย แต่ยังสร้างความภูมิใจในความสามารถขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข เรามีแผนพัฒนาต่อยอดจากความสำเร็จที่ผ่านมาสำหรับการเติบโตที่มั่นคงและยั่งยืนในอนาคต การบริหารจัดการที่ดีและนวัตกรรมจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการนำพาชุมชนศรีสุขสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต